สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับคลิปนี้ผมมาเปิดแพ็คให้ดูนะฮะแต่ก่อนไปเปิดแพ็คครับมาดูกิจกรรมที่มาใหม่กันบ้างครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะฮะแต่ละกิจกรรมเนี่ยเหมาะๆทั้งนั้นครับ มี Match Day ครับ Match Day ผมเลือกทีมฝรั่งเศสนะฮะใครเลือกทีมอื่นก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะได้ 400 e Football Point แล้วก็ 200 ทองนะฮะ2กิจกรรมนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะฮะ e Football Point ก็จะหมดของบางคนเนี่ยก็ไม่ทันแล้วนะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังเก็บทันอยู่ฮะ ตอนนี้ก็เกือบ 26,000 แล้วนะฮะก็ยังทันอยู่สามารถแลกทันฮะต่อมาฮะอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่น่าสนใจครับนี่ฮะเป็นอีเวนต์ตรงนี้ฮะ ใครอยากได้ Special Trainer เนี่ยก็มาเล่นตรงนี้ได้ฮะได้แบบสุ่มนะฮะผมเลือกเป็นนักเตะของแมนยูนะฮะ เข้ามือสุดๆครับแผ่นแบบนี้เข้ามือผมมากๆครับ เนี่ยแล้วก็กิจกรรมต่างๆมีเยอะฮะแล้วก็กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่น่าเล่นแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยฮะอันนี้ผมเล่นจบไปแล้วนะฮะอันนี้เล่นเพื่อได้รับนักเตะบอลดำ1คนครับแล้วก็นักเตะตำนาน1คนผมบอกได้เลยว่า แจ่มมากๆครับแหมขอให้เพื่อนๆได้นักเตะตำนานที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะฮะมีกิจกรรมไหนมาใหม่ๆเพื่อนๆก็อย่าลืมเล่นกันด้วยฮะเพราะว่าได้ GP แล้วก็สามารถไปเปิดแพ็คนักเตะตำนานยังได้อยู่นะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่นะแพ็คนักเตะตำนานเนี่ยใครจะเปิดก็เหลือเวลาอีก6วันนะเนี่ย6วันเก็บ GP ไว้ครับเล่นกิจกรรมทุกกิจกรรมแล้วก็มาเปิดนะฮะวันนี้ฮะมี Fan Choice ของลีกเอิงนะฮะแล้วก็พวก iconic ที่มาก็ยังอยู่ครับ Player of the Week แล้วก็นี่ฮะนักเตะตำนานนักเตะบอลดำที่ผมเล่นได้มาผมก็ไปรับมาแล้วฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูครับว่าได้ใครครับนี่ฮะแต่ละคนนี่น่าสนใจมากๆครับคนแรกต้องเป็นเอ็มบัปเป้เลยฮะ ตันอยู่ที่100แต่หลายๆคนนี่อาจจะมีครับอาจจะไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะนี่ฮะมาคินยอสตัวนี้ก็เก่งมากๆครับตันอยู่ที่97นะฮะโอ้โหแล้วก็คิมเปมเป้ครับตัวนี้ตัน97ยังเดือดยังเก่งครับแล้วก็โบสมันครับตัวนี้ตัน98นะโอ้โหยังเดือดครับกองหลังนี่ยังเดือดฮะแต่ละคนคนนี้ก็เก่งครับ โอ้โหแต่ละคนที่มาเนี่ยส่วนสูงโอเคอายุน้อยแล้วก็ เล่นดีมากๆครับแล้วก็คนนี้ครับ peak ใน peak ครับคาวาเมนก้าครับโอ้โหมาครั้งที่แล้วเนี่ยตัน97ครับแต่ครั้งนี้มาที่100กันเลยทีเดียวครับเป็น CMF ที่ผมใช้อยู่นะก็เก่งครับเอาฮะเดี๋ยวมาเปิดบอลดำกันก่อนครับว่าได้ใครครับเปิดแล้วกดข้ามเลยครับว่าได้ใครเอาฮะแฮร์รี่เคนออกครับยังแจ่ม โอ้โห ก็ถือว่าได้นักเตะค่อนข้างดีนะฮะเปิดเล่นๆ <laughs> นี่ฮะแล้วก็นักเตะตำนานที่ได้ฟรีมาอีกหนึ่งคนครับนี่ฮะเปิดไปเลยฮะ ดูซิว่าจะได้ใครครับ มาแล้วลองรอนิดหนึ่งครับมาสีทองแบบนี้ครับเตะเท้าขวาครับลงเท้าสีดำอยู่แล้วฮะแล้วก็รูปร่างแบบนี้ ทรงผมแบบนี้เป็นใครครับแหมหน้าตาเอเชียซะด้วยครับ ชินจิโอโนะฮะโอ้โหตัวนี้ก็เก่งอีกมากๆเช่นกันครับตันอยู่ที่94นะฮะ แจ่มมากๆครับเล่น DMF ได้ด้วยนะฮะ ต่อมาที่แฟนชอยครับเอาฮะเปิด3ครั้งนะกำหนดไว้300ทองครับดูซิว่าจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่าครับตัวที่อยากได้ก็เป็นกองหลังทั้งนั้นนะที่อยากได้ ใครเปิดแพ็คนี้ได้คนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยฮะคนแรกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยฮะว่าจะได้ใครเปิดไปครับ300ทองคนแรกครับออกมาครับมาบอลหมุนมาที่ฝรั่งเศสแน่นอนนะมาที่ฝรั่งเศสแบบนี้ใส่ชุดปารีสแซงแชกแมงครับเตะเท้าซ้ายรองเท้าสีเขียวใส่เสื้อเบอร์3แน่นอนครับ คิมเปมเป้ครับตัวนี้ตัน97ยังงามฮะออกมาคนแรกโอ้โหได้มาถือว่าแจ่มครับนักเตะคนนี้เอาไว้เสริมแกงให้ทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ เสริมแกงให้ทีมปารีสของผมด้วยฮะนักเตะคนนี้ถือว่าดีมากๆครับเอาฮะคนที่2เปิดไปครับหมุนมาที่ฝรั่งเศสอยู่แล้วฮะบอลหมุนมาที่ฝรั่งเศสแบบนี้ฮะแล้วมาที่ฝรั่งเศสเตะเท้าขวารองเท้าสีน้ำเงินแบบนี้ใส่เสื้อเบอร์5ครับ มาคินยอสโอ้โห ตัวนี้ตัน97ฮะเกมรับยังดุครับเล่นกองหลังก็ได้นะ กองหลังก็ตัน97เช่นกันครับตำแหน่ง 4B โอ้โหยังเดือดยังเดือดเล่นเกมรับดีมากครับยืนคู่กับกองเต้เนี่ย รับแน่นสุดๆครับแล้วเกมรุกก็พอทำได้ด้วยนะไม่ได้แย่เลยฮะ ต่อมาคนที่3ครับคนสุดท้ายครับเปิดไปฮะ มาที่ลีกเอิงอยู่แล้วฮะมาที่ฝรั่งเศสแบบนี้เตะเท้าซ้ายรองเท้าสีฟ้าแบบนี้ฮะใส่เสื้อเบอร์5รูปร่างแบบนี้มีคนเดียวครับโบสแมนนะโอ้โหกองหลังสุดแกร่งครับโอ้โหตัวนี้ต้องรีวิวแล้วแหละฮะตัวนี้ตัน98เข้าบอลยังเดือดมีความแข็งแกร่งครับเล่น เท้าเนี่ยได้2เท้าด้วยฮะ มี skill ช่วยในการจ่ายบอลอีกนะฮะแม่เก่งมากๆครับคนนี้อยากได้ก็ได้ครับโอ้โหวันนี้ไม่ซ้ำเลยถือว่าโชคดีครับนี่ฮะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ